สวัสดีครับพี่ๆ อยู่กับผมแป๊บปี้ป๊อปครับผม เฮ้ย ไม่ใช่ ป๊อปปี้แป๊บครับผม สวัสดี FC ทั้งหมด 1 ท่าน 2 ท่าน 3 ท่าน 4 ท่าน เท่าไหร่ท่านก็ว่ากันไปครับผม นี่ครับ วันนี้ได้ของมาใหม่หนึ่งเล่มนะครับ เข้ามาก่อนหนึ่งเล่มนะครับ วันนี้ นี่ครับ มีดหมอรุ่นเทพศาสตราหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมนะครับ จำนวนการจัดสร้าง 101 เล่มนะครับ ด้ามฝักไม้พะยูงนะครับ แกะท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ ด้ามฝักไม้พยุง ไว้พยุงครับ พยุงหน้าที่การงาน พยุงอะไรครับ ตำแหน่ง พยุงกันไป แล้วก็พยุงกันไป มาครับ นะ นี่ครับ เป็นใบนวะโลหะนะครับ รวมมวลสาร ใบนวะโลหะรวมมวลสาร ไม่ใช่ทองแดงนะครับ นวะโลหะนะครับ รวมมวลสาร นวะไม่ต้องเสกก็ขลังแล้วนะครับผม มวลสารนวะ เลข 51 นะครับ เลขจำนวน 51 ครับ เลข 51 นะครับเนี่ย เผื่อตรงกับเลขวันเกิดใคร เลข 5 นี่หมายถึงเลขอารมณ์ดีนะครับ หัวเราะ ฮ่า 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 เลข 1 หมายถึง 1 เริ่มต้นใหม่ อารมณ์ดีแล้วก็นับหนึ่งเริ่มต้นใหม่ครับผม นะ ความหมายของเลขครับ ใครแปลยังไงไม่รู้ ผมแปลให้อย่างนี้ เห็นทางที่อื่นช่องอื่นเขาแปลกันความหมายครับ ผมก็เลยแปลบ้างตามผมเข้าใจครับผม นี่ครับ ท่านใดรีบปิดได้ก็ปิดนะครับ ผมเปิดแบ่งให้พี่ๆ 3,000 บาท รวมส่งไปเลยครับผม สนใจก็ 0655014684 นะครับ หรือว่า ID Line POP POP 080646 นะครับ วันนี้ช่วงประมาณ 6 โมงถึงทุ่มหนึ่งมาพบปะพูดคุยกันในไลฟ์สดนะครับ คนเคยโดนเทโดนเซมาทางนี้นะครับ มาพูดคุยกันเรื่องมีดหมอนะครับ คนที่เคยโดนเทโดนเซกันนะครับ มีพี่ FC ทักทายเข้ามาพูดคุยกันเยอะมากเลยครับผม ยังไงน้องป๊อปปี้แป๊บวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปตัดหญ้าก่อนนะครับผม ยังไงขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปน้องนะครับ ยังไงขอให้รวยๆเฮงๆกันทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ 3,000 บาทนะครับ มีเล่มเดียวนะครับ สวัสดีครับผม